คลิปนี้จะต้องได้ล้านไลค์ <laughs> ออกมาด่าเรวัชได้ล้านไลค์เดี๋ยวหนูก็รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มลูก
สวัสดีครับ ก็มีประเด็นเกี่ยวกับท่านเรวัช กลิ่นเกษรออกมาพูด เช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็ยังคงมีประเด็นนะครับ เพราะว่ามี TikToker รายหนึ่งครับ ที่ทำคลิปออกมา ด่าท่านเรวัชเรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับ ตอนนั้น ออกมาด่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงพอดูนะครับ แล้วก็แต่ว่าล่าสุดนะครับ เขาก็ทำคลิปออกมาขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอถอนคำพูดทั้งหมด ที่พูดว่าท่านเรวัชไปหลักๆก็จะมี3ประเด็นนะครับ ขอโทษ แล้วก็ เขาบอกว่าเขาไม่แน่จริงครับ ไม่แน่จริง เพราะว่า เขาทำผิดเขาก็ต้องยอมรับผิด แล้วก็ในขณะนั้น ก็ได้รับ ข้อมูลข่าวสารมา ไม่ได้ถูกต้องครบถ้วน ก็ด้วยในอารมณ์ตอนนั้นก็เลย ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงที่พูดออกไปนะครับ
ขอถอนคำว่า ตำรวจแก่ ผมขอถอนคำว่าเดี๋ยวท่านอยู่อีกไม่กี่ปีท่านก็แก่ตาย ผมขอถอนคำพูดว่า ไปหนักบนหัวพ่อหัวแม่ใคร ผมขอถอนคำพูดทั้งหมดที่พูดแล้วมันดูรุนแรงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยหนุ่มมึงไม่แน่จริงนี่หว่ามึงกล้าด่าเขาด้วยถ้อยคำรุนแรงแต่มึงมาทำคลิปขอโทษขอถอนคำพูดเนี่ยนะมึงไม่แน่จริงใช่ครับผมไม่แน่จริงครับในบริบทที่ผมทำคลิปไปเมื่อวันก่อนเพราะผมได้รับข่าวสารมาจากหนังสือพิมพ์หนึ่งและตอนนั้นเราก็จะอยู่ในอีกอารมณ์หนึ่ง แต่วันนี้ครับในเมื่อคำพูดที่เราพูดไปแล้วแล้วคนที่อยู่ต่อหน้าเราเขาไม่สบายใจถึงแม้ว่ามันจะใช่ไม่ใช่คำพูดที่มันเป็นคำพูดหมิ่นประมาทในการโฆษณาแต่เมื่อมาฟังดูแล้วนะครับผมก็เด็กกว่าเขาเยอะเลยหลายปีครับเป็นลูกเลยล่ะครับ ก็ยอมรับโดยตรงครับว่าใช้ถ้อยคำที่รุนแรงเกินไปอาจจะเป็นโดยที่สันดานของผมนี่แหละครับดังนั้นคนไทยด้วยกันครับการออกมาขอโทษจึงไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องแบบว่าเสียฟอร์มผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นคนมีฟอร์มครับเรารู้ว่าเราใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้องและทำให้คนปลายทางนั้นไม่สบายใจ เป็นใครก็รู้สึกไม่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะออกมาแก้ครับโดยการขอโทษกัน
ท่านเรวัชก็ออกมาตอบโต้แล้วนะครับว่า ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับว่า ไอ้หนุ่มเอ้ยทำคลิปเรวัชในล้านไลค์ แต่มันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ท่านเรวัช จะให้อภัยเคสนี้หรือเปล่านะครับ ก็ คนที่ทำผิดก็ยอมรับผิดก็น่าจะมีการ ขอโทษขอโพยนะครับ มีมอบกระชงมอบกระเช้าไปนะครับ ก็ท่านเรวัชก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำนะครับ ก็อาจจะให้อภัยไปนะครับสำหรับเคสนี้
มันลงคลิปแล้วก็พูดแรงนะครับ พูดบอกไอ้แก่เดี๋ยวก็ตายโหงตายห่าแล้วมึงอะนะครับ คือเจตนาเขาไม่มีอะไรแล้วครับ อยากด่า คลิปนี้จะต้องได้ล้านไลค์ <laughs> ออกมาด่าเรวัชได้ล้านไลค์ เดี๋ยวหนูก็รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มลูกนะครับ เดี๋ยวหนูก็รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ผมรับรองว่าไม่คุ้มครับนะฮะ ผมรับรองว่าไม่คุ้มนะครับ